ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคน ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยบ้านโบตอนนี้นะคะ โบอยากจะให้ฝนเนี่ย ชุ่มฉ่ำชโลมใจของ ผู้หญิงทุกคนเลยนะคะ ที่ มีความชอกช้ำระกำใจ น้อยอกน้อยใจ ผู้ชายต่างชาติ ผู้ชายฝอของเรานะคะ โบไปฟังน้องคนหนึ่งมานะคะ น้องเพิ่งมาอยู่อเมริกาได้ประมาณ ปีหนึ่งหรือปีกว่าๆนี่แหละ น้องเขามาเมื่อประมาณเดือนกรกฎา หรือมิถุนา <laughs> โบจำไม่ได้แล้วโบไปดูเขาอยู่คลิปหนึ่งเขาเดินทางนะคะ เมื่อปี 2021 ปีที่แล้วนะคะ อยู่กับสามีได้สักปีหนึ่งนะคะ เพราะวิดีโอที่โบไปฟังน้องเขาพูดระบายความอึดอัด แล้วน้องก็ร้องไห้ด้วยอ่ะ เห็นใจนะคะ น้องเพิ่งมาอยู่ น้องยังดู อายุน้อยนะคะ ไม่น่าจะถึง 30 โป๊ดเดานะ แต่ถ้าน้องถึง 30 นี่น้องหน้าเด็กมากเลยนะ สามีน้องก็เด็กนะ เด็กทั้งคู่เลยนะคะ ที่โป๊ดฟังน้องเขาเล่าคร่าวๆนะ น้องเขามาอยู่ที่อเมริกากับสามีแล้วเนี่ย น้องก็ ทำงาน พอทำงานแล้วเนี่ย ต่างคนต่างก็ไม่ได้มีเวลาที่จะทำกิจกรรมร่วมกันก็เฉพาะวันหยุดที่มีเวลาแล้วก็ตอนที่เลิกงานงี้ สามีก็ติดเกม แล้วก็เล่นแต่คอมพิวเตอร์ เล่นเกมกับเพื่อนทางคอมพิวเตอร์ อันนี้บดเดานะ เพราะไม่ได้ฟังรายละเอียดทั้งหมด น้องก็อยากที่จะไปทำกิจกรรมข้างนอกร่วมกันกับสามีอย่างนี้ สามีก็ปฏิเสธ น้องก็รู้สึกน้อยใจไง เพราะว่าไม่ให้ความสำคัญและเลือกเพื่อนเล่นเกมกับเพื่อนมากกว่าไง แล้วก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆนะที่บอกว่าสงสารและเห็นใจน้องเขา คือน้องเขาร้องไห้อึดอัดไง แล้วก็แบบเหมือนกับแบบ เอ้ย ทำไมล่ะ ฉันไม่ใช่ความสำคัญของเธออันดับหนึ่งหรอ อย่างนี้นะ โบ๊ทเคยคุยเอาไว้นะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย เราจะต้อง ใช้เวลาศึกษาเรียนรู้กันให้มากพอสมควร เราไม่มีโอกาสได้อยู่ในหลังคาเดียวกัน ในระยะเวลานานๆอันเนี้ยมันก็จะยากหน่อย พอเราตัดสินใจแล้วเนี่ย เราก็ต้องปรับกันไปนะคะ คู่แต่ละคู่อ่ะ พูดมากไม่ได้ เพราะว่า ป้าโอ๊ตเป็นคนนอก ออกให้ความเห็นอะไรไม่ได้หรอก แต่โป๊ตมองว่านะคะ ถ้าสิ่งที่เขาทำนะ ไม่ถูกใจเรา เรามองดูที่ตัวเราก่อนว่าเราอ่ะ คาดหวังในตัวเขาอ่ะ เยอะเกินไปหรือเปล่า หรืออาจจะไม่เยอะเกินไปหรอก แต่เราคาดหวัง พอเราคาดหวังแล้วเขาไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเนี่ย ก็ทำให้เกิดปัญหา คราวนี้พอเกิดปัญหาแล้วเนี่ย คุยกันสิคุยกันต้องมาจับเข่าคุยกันให้มันเป็นกิจจลักษณะเลยว่าฉันรู้สึกอย่างนี้ทำไมเธอทำแบบนี้แล้วจะได้ฟังอีกฝ่ายด้วยว่าอีกฝ่ายนึงอ่ะเขารู้สึกยังไงคิดยังไงแล้วเราจะเจอกันตรงกลางได้ไหมไง ที่โบ๊ทพูดเพราะว่าน้องยังอายุน้อยไงบางอย่างเนี่ยถ้าน้องคิดแล้วน้องคุยแล้วอะไรแล้วแล้วมันก็ยังไม่ได้อันนั้นก็คือวิถีชีวิตของน้องอะนะแต่ถ้าน้อง ไม่ได้นึกถึงยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คิดคือคิดถึงแต่ตัวเองก่อนแต่ยังไม่ได้นึกถึงเขาเงี้ยไปคุยกันซะเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันยังมีอะไรอะไรที่ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ค่อยๆคุยกันปรับเข้ากันไปอยู่ไปเรื่อยๆนานๆนะเพราะเพิ่งมาอยู่กันไม่นานเองแต่ก็อย่างที่โบ๊ทบอกไปแล้วไงคู่ใครคู่มันไงคนนอกอ่ะบอกได้ไม่เต็มร้อยหรอกมาคุยให้กับ คนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจจะไปใช้ชีวิตร่วมกับใครไง คุณต้องศึกษาดีๆคุยกันที่สำคัญคือ มีอะไรพอใจไม่พอใจให้คุยกันอย่างโบเนี่ยโบอะเป็นคนที่พูดไม่เก็บเลยนะอะไรที่พี่โดนทำแล้วไม่พอใจไม่ชอบโบก็บอกเขาแล้วอะไรที่โบรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงปฏิบัติกับอย่างนี้โบก็จะถามเขาว่ามีอะไรที่เธอไม่พอใจฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุยกันค่ะคุยกันเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้เอาใจช่วยทุกคนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ